ทานกับยอดกฐินอร่อยมาก เผ็ด ว้าเหงื่อแตก อยู่ในห้องแอร์นะครับ นะครับมื้อเย็นมื้อบ่ายเนาะจะเย็นแล้วครับ แซ่บๆนะครับอร่อยมาก ส้มตำครับส้มตำรีบมาครับแล้วก็ใส่กุ้งแห้งครับ เลยจะตำปลาร้าไม่รู้ใช่ไหมใส่กุ้งแห้งด้วยอร่อยกุ้งแห้งกุ้งเนื้อนะครับ มาเด้อทานส้มตำกันครับทุกท่าน อร่อยครับ ส้มตำเหงื่อแตกครับ นะครับมื้อเย็นมื้อบ่ายเนาะจะเย็นแล้วครับ แซ่บๆนะครับอร่อยมาก ส้มตำครับส้มตำรีบมาครับ ทานกับยอดกฐิน ยอดกฐินอร่อยมาก อยู่ข้างบ้านผม แล้วก็ใส่กุ้งแห้งครับ เลยจะตำปลาร้าไม่รู้ใช่ไหมใส่กุ้งแห้งด้วยอร่อยกุ้งแห้งกุ้งเนื้อนะครับ ผมมาทานยั่วแล้วนะครับก็หามาทานกันครับ หาทำไม่ยากครับนี่ผมทำเองนะ มาเด้อทานส้มตำกันครับทุกท่าน อร่อยครับ ส้มตำเหงื่อแตกครับ ทานกับยอดกฐิน ทานกับยอดกฐิน ผมมาทานยั่วแล้วนะครับก็หามาทานกันครับ หาทำไม่ยากครับนี่ผมทำเองนะ นะครับ ก็มาทานด้วยกันนะครับทุกท่านชวนทานส้มตำ นะครับ แซ่บๆตำ ใส่ปลาร้าครับนะครับ ก็มาทานด้วยกันนะครับทุกท่านชวนทานส้มตำ นะครับ แซ่บๆตำ ใส่ปลาร้าครับอร่อยมากครับ จะต้มเอาใบต้นใบเลื่อยเขาเรียกต้นอะไรอะต้นใบเลื่อย จะส้มตำกลิ่นหอม อร่อย ตัวโตๆเลยครับ มะเขือเทศ ปลาร้า ทานกับยอดกฐิน อร่อยมากครับ ถ้าไม่มียอดกฐินนะเนี่ยทานไม่ได้ไม่ไหวเผ็ด ทานกับยอดกฐิน สวัสดีครับสวัสดียามบ่าย มาแล้วมาแล้ว อะไรเอ่ย <laughs> ทานกับยอดกฐิน ส้มตำครับส้มตำมาเด้อ สวัสดีครับสวัสดียามบ่าย มาแล้วมาแล้ว อะไรเอ่ย <laughs> ว้าเหงื่อแตก อยู่ในห้องแอร์นะครับ ทานกับยอดกฐิน ผมมาทานยั่วแล้วนะครับก็หามาทานกันครับ หาทำไม่ยากครับนี่ผมทำเองนะ ผมมาทานยั่วแล้วนะครับก็หามาทานกันครับ หาทำไม่ยากครับนี่ผมทำเองนะ หนึ่งลูก กุ้งแห้ง ทานกับยอดกฐิน อร่อยมาก เสียมะนาวหนึ่งลูก มะกอก หนึ่งลูก กุ้งแห้ง นะครับมื้อเย็นมื้อบ่ายเนาะจะเย็นแล้วครับ แซ่บๆนะครับอร่อยมาก ส้มตำครับส้มตำรีบมาครับนะครับ ก็มาทานด้วยกันนะครับทุกท่านชวนทานส้มตำ นะครับ แซ่บๆตำ ใส่ปลาร้าครับ ส้มตำครับ แซ่บ หนึ่งลูก กุ้งแห้ง แซ่บใส่พริก5 เม็ด แซ่บครับ อร่อยมากครับ <coughs> มาเด้อทานส้มตำกันครับทุกท่าน อร่อยครับ ส้มตำเหงื่อแตกครับ <coughs> ทานกับยอดกฐินอร่อยมาก เผ็ด ส้มตำครับ แซ่บ หนึ่งลูก กุ้งแห้ง อร่อยมาก เสียมะนาวหนึ่งลูก มะกอก พริก5 เม็ด ผมใช้พริกแห้งนะ ตำอร่อยมาก อร่อยมาก ใส่มะนาวหนึ่งลูก มะกอกอร่อยมากครับ อร่อยมาก ใส่มะนาวหนึ่งลูก มะกอก ส้มตำครับ ส้มตำอร่อยครับส้มตำมาเด้อ อร่อยครับ มาชวนทานส้มตำ ทานกับยอดกฐิน ส้มตำครับ ส้มตำอร่อยครับส้มตำมาเด้อ อร่อยครับ มาชวนทานส้มตำ ทานกับยอดกฐิน พริก5 เม็ด ผมใช้พริก